DPU University Tour พา Check-in อาคารเรียนที่น้องๆควรรู้ไว้ เดินในมหาลัยยังไงก็ไม่หลง
สนามบาสเกตบอล โรงยิม และสนามฟุตบอล สำหรับน้องๆ สาย healthy ชอบออกกำลังกาย อยากหุ่นฟิตเป๊ะ ก็มาเลย โรงอาหาร แอร์เย็นฉ่ำ อยากกินอะไรที่นี่มีครบ เติม energy ให้พร้อม อิ่มท้องก่อนเข้าเรียน อาคาร 1 ชั้น 2 ห้อง Siba Innovation Club by GSB Startup และชั้น 3 ห้อง Collaboration Space ของวิทยาลัยบริหารธุรกิจนวัตกรรมและการบัญชี ให้น้องๆ ได้มาแชร์ไอเดีย หรือจะพักผ่อนกับเพื่อนแบบชิลๆ ก็ดีเวอร์ อาคาร 2 ชั้น 2 Smart Classroom ที่ให้น้องๆ ได้เรียนในบรรยากาศห้องเรียนสุดล้ำ อาคาร 3 ชั้น 10 ศาลจำลองคณะนิติศาสตร์ ปรีดีพนมยงค์ เรียนจำลองบทบาทสมมุติ ให้น้องๆ ได้ลองฝึกว่าความ เรียนรู้การพิจารณาคดี ในบรรยากาศเหมือนอยู่ในศาลจริง ๆ อาคาร 4 ชั้น 2 ห้อง Mac พื้นที่เรียนรู้และสร้างสรรค์ด้วย iMac จาก Apple และซอฟต์แวร์เฉพาะทาง เพื่อให้น้องๆ ได้upskill การออกแบบกราฟิก การสร้างสรรค์ผลงานมัลติมีเดีย และการเขียนโปรแกรมได้แบบเต็มที่ อาคาร 5 จัดเต็มห้องปฏิบัติการ วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีแบบจุกๆ มีทั้งห้องปฏิบัติการ Smart Logistics ชั้น 1 ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้น 9 ให้น้องได้ฝึกเขียนโค้ด ห้องปฏิบัติการแบตเตอรี่ และระบบควบคุมยานยนต์สมัยใหม่ชั้น 10 ให้น้องๆ ลองควบคุม ตั้งค่า และทดสอบแบตเตอรี่และเครื่องยนต์
EP หน้าอยากให้พาไปทัวร์โซนไหนใน DPU คอมเมนต์มาเลย